ที่จะรับการฟื้นฟูหัวใจจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือเราในกำลังที่เรายังขาดอยู่กำลังที่เรารู้ว่าเราเป็นคนอ่อนแอพระเจ้าแต่ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะฉุดเราขึ้นมาพระเจ้าวันนี้เราทั้งหลายเข้ามานมัสการพระองค์เข้ามาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงอวยพรปากพี่น้องอวยพรมือพี่น้องอวยพรทุกสิ่งที่พี่น้องเข้ามาเพื่ออยากจะพบพระเจ้าที่เขายังอาจจะ เข้ามาด้วยความ เหนื่อยล้าเข้ามาด้วยความทุกข์ใจแต่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยวันนี้เราจะรับการฟื้นฟูหัวใจของเราขึ้นผ่านทางการศึกษาพระวจนะผ่านการอธิษฐานผ่านการนมัสการพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายพระเจ้าเราเชื่อว่าพระองค์ทรงพระชนม์อยู่เราเชื่อว่าพระองค์ทรง ช่วยเหลือเราได้เราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้เราทั้งหลายรอดพ้นจากทุกขภัยอันตรายทั้งปวงวันนี้เราเข้ามาด้วยความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเราในการอธิษฐานพระเจ้าทรงโปรดเป็น ผู้ส่งเสริมเราในการที่จะอธิษฐานกับพระองค์พระเจ้าข้าขอวันนี้พระเจ้าจะทรงช่วยเราในการนมัสการในการแสวงหาพระเจ้าในการรับใช้พระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเชิญเชิญพระประสิทธิ์นำอธิษฐานต่อ
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเรามาร่วมกันอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ยังมาไม่ถึง ขอให้การเดินทางเป็นไปด้วยดีโดยการทรงนำที่มาจากพระองค์ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาที่รักของข้าพระองค์หลายวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐานขอการ ขอเมตตาที่มาจากพระองค์นั้นนำพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงเวลานี้ขอพระองค์ทรงโปรดให้เขานั้นมีความรู้ความเข้าใจที่จะ นมัสการและถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยใจที่ร้อนรนขอให้เขาเดินทางมาโดยความชื่นชมยินดีโดยการทรงนำทุกๆอย่างทุกๆด้านที่มาจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาไม่ว่าบุตรหลานบุตรีบุตรชายของทุกๆคนก็ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เขานั้นมีความเชื่อความเข้าใจที่จะอยากมาร่วมนมัสการพระองค์อธิษฐานกราบทูลพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยาพี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อในการที่เราจะเรียนรู้ศึกษา พระวจนะคำของพระองค์วันนี้นะครับพี่น้องขอพระเจ้าทรงนำฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐานขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำให้ความคิดสติปัญญานี้ที่จะเรียนรู้เพื่อความเข้าใจและนำไปป ใช้ในชีวิตประจำวันของพระองค์ทรงอวยพรสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะสอนผู้ที่จะรับฟังก็ขอพระองค์ทรงโปรดหนุนจิตจูงใจเขาให้เขาได้มีความชื่นชมยินดีที่จะรับถ้อยคำที่มาจากพระองค์ผ่านอาจารย์และศิษยาภิบาลทุกๆคนขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา
อธิษฐานเสร็จก็กด stop
ฮาเลลูยาอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พอเริ่ม ให้มันคลิปคลิปคลิป
ก็ ขอเชิญป้าอ่อนวันนี้ป้าอ่อนจะแบ่งปันพระวจนะธรรม
พอนมัสการเสร็จก็กด นมัสการเสร็จก็ กด
ก็ขอเชิญครับ
พอเทศก็กดซึ่งตั้งแต่ประมาณสี่คลิป
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่น้องเราเรียนไปแล้วสองสามบท
มันจะได้ไม่ต้องคลิปเยอะ
วันนี้ก็จะมาต่ออีกใน พี พีบทที่สิบ ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอเชิญเลย
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ การแบ่งปันพระวจนะธรรมในวันนี้ก่อนอื่นเราจะ ร่วมใจอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะทรงนำเราเข้าสู่บทเรียนที่เราจะเข้าใจในการศึกษาพระลักษณะของพระ